โอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยว งานภารกิจด่วนนะครับก็ลูกค้าใส่วง Revo มาแล้วนะครับ
ครับป้า
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ถอดนะครับเดี๋ยวจะเดินสายใส่สไปรอนใส่อะไรให้ให้ลูกค้า
เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงถ้าผมจำไม่ผิดไม่ได้อยู่ตรงหลังโซฟามันจะมีรถเก๋งสี
ปึ๊บนะครับ อ่า
น้ำเงินอยู่อะ
ลูกค้าก็จะมีจอมีอะไรมาด้วยครับรับเดินให้หมดนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ
วางอยู่ตรงนั้น อยู่ในบ้าน
ราคาตกลงกันได้ก็ทำให้ได้หมดนะครับ
ป้าป้าอยู่ไหนป้า
อันนี้ก็มันจะเละมาหน่อยนะครับอันนี้
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะผมวางไว้เมื่อวานผมลองแล้วเสร็จผมก็
นะ ก็เดี๋ยว
เลยวางไว้
เดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับ
อะไรเก่าอยู่ในรถอะป้ามันเป็นของแท้
เพราะว่ามันเละมากนะครับอันนี้ลูกค้าเขาก็ไม่มีปลั๊กมานะครับได้พวงมาลัยมาได้มัลติฟังก์ชันมาแต่ว่า ไม่มีปลั๊กไม่มีอะไรมาให้แล้วก็เดี๋ยวใส่สไปรอนแล้วก็เดินสายเดินอะไรให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ
ได้ได้ได้ป้าเดี๋ยวว่ากันครับผม
รถก็เป็นแบบแบบนี้มา เดี๋ยวจัดการให้นะครับเช้านี้ ครับงานด่วนเดี๋ยวอันดับแรกถอดแอร์แบ็กออกมาแล้วก็เดี๋ยวถอดพวงมาลัยเบอร์สิบเก้าบล็อก แล้วก็ถอดฝาครอบตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็ใส่ multi ใส่สไปรอนแล้วก็เดินสายไปนะครับเดี๋ยวจอว่ากันอีกทีว่าจะติดตั้งยังไง ให้มันอยู่นะครับอาจจะยิง ขาไม่มีนะครับปกติมันจะมีขามาให้ ถ้าขาก็จะง่ายครับแต่ว่านี้อาจจะยิง ยิงกาวยางไปเลยนะครับล็อกไปเลยไม่ต้องใช้ขา ครับให้หน้ามันโผล่มาเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจัดการ อีกทีนึงครับผม คร่าวๆก็เดี๋ยวถอดพวงมาลัยนะครับ บล็อกเบอร์สิบเก้านะครับ ถอดแล้วก็ mark ไว้ด้วยครับว่ามันอยู่ประมาณไหน เวลาใส่จะได้ตรงเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวดู step ต่อไปครับครับหลังจาก step ที่เอาพวงมาลัยออกแล้วก็ยก ยกนี้ออกด้วยครับ เดี๋ยวต่อไปพี่ไปดูดูใน YouTube ได้เลยนะผมลง YouTube ให้ <laughs> ก็ยกตัวนี้ขึ้นได้เลยครับก็แซะมีสามจุดนะครับแซะออกไปเลย ก็ยกขึ้นมาก็ ตัดออกครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะต่อแต่สไปรอนก็มีขายนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม สาม แปด แปดนะครับ PT Shop Chonburi ครับเส้นสีชมพูก็เดี๋ยวเราจะต่อกับตรงนี้นะครับถ้ายาวไปแล้วก็ตัดออกอันนี้ทำให้ลูกค้า ทั้งชุดนะครับทั้งทั้งชุดสายทั้งอะไรลูกค้าไม่กล้าไม่กล้าทำก็เลยกลับมาหาเราครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณที่สิบสอง pin ครับก็เดี๋ยวใส่กับตัวพวงมาลัย Revo นะครับนี่ทำเป็นสิบสอง pin ไปให้ครบหมดนะครับ ก็ยัดลงได้เลยนะครับตัวนี้ ทำไมต้องใส่โฟมครับตัวนี้ ปัญหามันคือมันชอบดีดครับถ้าดีดแล้วถ้าไม่มีอะไรกั้นตรงนี้ มันจะเวลาหมุนพวงมาลัยมันจะดังครับเราก็ต้องยัดไว้นะครับกันไว้นะแล้วก็ จริงๆมันก็ตรงรุ่นของมันนะครับ ก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็ตรงอยู่แล้วครับ แต่ว่าปัญหาคือมันชอบดีดขึ้นมาครับ แล้วก็ทำให้เรารำคาญนะครับ เราก็เลยต้องกันไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเดินสายครับ เดี๋ยวต่อสายแต่นะครับ ตรงนี้ มันก็เดินสายขึ้นไป รอที่เครื่องเสียง เดี๋ยวเราจะรื้อออกมาดูครับว่า เราจะใส่จอยังไงดี อาจจะเป็นยิงกาวครับ ดูๆแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ต่อแต่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเก็บสายแล้วก็สายขึ้นไปนู่นเลยครับ เดี๋ยวไปรอต่อที่นู่นแล้วก็เดี๋ยวไปทำพวงมาลัยใหม่นะครับปลั๊กพวงมาลัยมันบัดกรีมาครับ เดี๋ยวเราเช็คคีย์แล้วก็ ใส่ท่อ หดให้ลูกค้าสวยๆครับ กันไฟช็อตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่กันนะครับ โอเคครับ step ต่อไปครับผม โอเคครับ อ่าตะกี้ลืมกดนะครับ ก็ spiral เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เก็บสายต่อแต่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาคอนะครับ คอจะเป็นบล็อกจีบสองตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่โฟมครับ ตามที่บอกไว้นะครับ เวลานั้นกันมันดีดขึ้นมาครับ มันดีดปุ๊บเวลาเลี้ยวพวงมาลัยมันจะสีครับ มันเสียงดังรำคาญนะครับ ตัวนี้เป็น spiral สิบสอง pin นะครับ เดี๋ยวก็เสียบตรงรุ่นกับ ตัวพวงมาลัย Revo ครับ เดี๋ยวตัวพวงมาลัย Revo เดี๋ยวเราจะไปแก้สายให้นิดนึงนะครับ สายมันเปื่อยมานะครับ <coughs> แล้วก็เดินสายขึ้นมานะครับ เก็บขึ้นมา ก็ต่อให้หมดนะครับ คีย์เก้า คีย์หนึ่ง คีย์สองนะครับ แล้วก็ไฟหรี่นะครับ อันนี้ก็ทำสายมาให้เรียบร้อยครับ ทำสายส่งมาให้ลูกค้าแต่ลูกค้าไม่กล้าต่อเองครับ ก็วิ่งมาให้ก็ทำให้ครับผม ตัวนี้ปลั๊กเดิมรถมีอยู่แล้วครับ แต่ว่าเครื่องเสียงรถเขาถอดออกไปหมดแล้ว นะครับ แล้วก็สายเขาก็ตัดตัดออกมาครับ ก็เดี๋ยวผมวายสายให้ใหม่นะครับ ก็มีสองเส้นที่เขาตัดออกไปครับ ก็มี เอ ซี กับตัวไฟแช่นะครับ ภาษาชาวบ้านไฟแช่ ก็เป็นไฟแบตที่วิ่งตรงมาตลอดเวลานะครับ วิ่งมาเลี้ยงนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊ก Android ตรงรุ่นนะครับ ของ Toyota นะครับ แล้วก็มีให้บริการหมดนะครับ เดี๋ยวต่อสายสองเส้นนี้เดี๋ยว test จอนะครับ เดี๋ยว ตัวจอนะครับ ตัวขามันไม่มีมานะครับ ขายึดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะไปจัดการทำสร้างขาขึ้นมา เพื่อจะให้รองรับ เข้ารูปกับตัวจอนะครับ <coughs> ถึงจะใส่ไปแล้วก็ต้องยิงกาวนะมันก็จะไม่สวย เวลาถอดหน้ากาก มันก็จะหลุดออกมาทั้งทั้งทั้งแถบนะครับ สายอากาศก็ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ อ่าทำปลั๊กทำอะไรเสร็จแล้วก็ test multifunction ทำพวงมาลัยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจอพี่ก็ไปติดอีกทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมปลั๊กตรงรุ่นแบบนี้นะครับ อ่า step นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ จอลำโพงก็ น่าจะมีคู่หน้ามาให้นะครับ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรครับโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ step นี้เดี๋ยวไปดู step ต่อไปครับ ตัว พวงมาลัยนะครับ ก็ตัวนี้ เขาตัดหัว pin มาหมดแล้วนะน่าจะไปใส่กับพวก อ่า Vios Yaris Vigo อะไรเงี้ยครับที่เป็นพวกปลั๊กสิบ pin นะครับมันต้องตัดหัวออกนะครับ ก็เดี๋ยวนั่งไล่นั่งเสียบให้แล้วก็หุ้มตัว ท่อหดให้ครับตัวนี้เป็นไฟหรี่นะครับกับอันนี้เขาเปื่อยมาถ้าช็อตไปนี่ก็บรรลัยเกิดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเช็ค เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเช็คคีย์หนึ่งคีย์สองคีย์กาวดูก่อนครับว่ามันมาไหมแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเผื่อฝั่งนี้เขาจะไปทำประตูสไลด์อะไรเดี๋ยวเช็คให้นะครับ เช็คสัญญาณก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเช็คสัญญาณก็ใช้มิเตอร์เหมือนเดิมครับตามที่คลิปผมเคยลงลงไปนะครับมิเตอร์จิ้มดูครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เข้าท่อหดให้เรียบร้อยนะครับสองตัวตำแหน่งที่ไฟหรี่นะครับกับกาวนะครับตัวนี้จะอันตรายนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กให้ใหม่นะครับก็ไล่ตำแหน่งหมดเพราะว่าตัวนี้จะไม่มีปลั๊กมาแล้วก็ถอดปลั๊กมาแล้วก็ตัดหัวพินนะครับเวลาเสียบปลั๊กสุดนะครับ ตัวนี้นะครับจะ เรียบเสมอนะครับเราจะล็อกได้เป๊ะนะครับเสียงจะดังแก๊บนะครับตัวนี้ถ้าไม่ ล็อกไม่ลงนะครับมันจะไปยัดกับสไปรอนไม่ได้ครับตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วก็ผมก็เช็คคีย์หมดแล้วนะครับตำแหน่งทุกอย่างก็ พวงมาลัยวงนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับก็ได้มาราคาไม่แรงแล้วก็เป็นปุ่มตัวท็อปแล้วก็ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับเดี๋ยวไปขึ้นดูกับรถแล้วครับแล้วก็เสียบพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวเสร็จที่จอนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับตัวนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ <coughs> ครับผมก็เสียบเรียบร้อยครับแล้วก็ test ไฟหรี่นะครับไฟหรี่คันนี้เขา ทำมาแล้วนะครับก็จะเป็นสีสีออกส้มๆนะครับสีแดงส้มนะครับตัวนี้น่าจะ พวงมาลัยนี้น่าจะใส่กับพวก Fortune หรือว่ารีวีโก้มานะครับก็มันจะทำให้กับเข้ากับไมค์เพราะว่าเดิมๆมันจะเป็นสี สีน้ำเงินนะครับถ้าเป็น เดิมๆโรงงานนะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับก็เซตไฟหรี่เรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปครับเราเซตจอนะครับ จอแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อจะเซตไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ดูกับพี่เจ้าของรถไปด้วยนะเผื่อเขาอยาก มาเซตให้เป็นอย่างอื่นนะครับแล้วก็เลื่อนแอปนะครับมาหาคำว่า เอส ดับเบิลยู นะครับตัวนี้นะครับ Learning ครับกดเข้าไปเลยครับแล้วก็กด Start ที่ ครับ มันก็จะให้เรากดที่พวงมาลัยนะครับค้างไว้นะครับ ขึ้นสีเขียวก็เลือกเลยครับเราเพิ่มเสียงนะครับ ต่อไปนะครับ ลดเสียงนะครับ แล้วก็เลื่อนเพลงไปข้างหน้าครับ เลื่อนเพลงไปข้างหน้าตัวนี้นะครับ เลื่อนเพลงกลับนะครับ แฮงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับ เอาเป็น โหมดแล้วกันนะครับ โหมดนะครับรูปบ้านนะครับ แล้วก็คำสั่งเสียงนะครับ อันนี้ถ้าชอบ YouTube ผมก็จะเซตเป็นเล่นกับหยุดให้นะครับ รับสายนะครับ วางสายนะครับ เดี๋ยวกลับไปซ้ำตัวถอยอีกทีนะครับ อันนี้เป็นสายไฟเส้นเดียวนะครับ ถ้าถ้าไม่ได้ก็น่าจะเป็นที่ปุ่มของมันแล้วนะครับ อ่าได้ครับ บางครั้งเสร็จไปแล้วก็เห็นเข้าไปเลยครับปึ๊บก็เหมือน save นะครับ เรียบร้อยนะ finish แล้วนะครับเราก็กดโหมดก็ทำงานแล้วครับ เดี๋ยวออกทีครับ ลอง test ดูครับ แลแปลกๆนะครับ ตัวนี้ มา เพิ่มเสียงลดเสียง ไม่ทำงานครับแลแปลกๆนะครับ รับสายวางสายใช้ได้เป็นบางปุ่มครับ งงเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เป็นบางปุ่ม เดี๋ยวเข้าไป ตั้งค่าใหม่นะครับ ใช้ได้เป็นบางปุ่มไหมพี่
อ่า
<laughs> เออ
เพราะ
น่าจะเป็นที่มันตินี่แหละมันลวนๆมาเพราะ เขาได้รื้อทำมาแล้ว เดี๋ยวลองเซตค่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองเซตค่า balance มิลลิแอมดูครับ ว่ามันจะช่วยได้ไหมครับ ตอนนี้อยู่ที่สามสิบครับ เลือกแม่งหกสิบครับ แล้วก็ save นะครับ ตัวนี้เลือกใช้ในเวลาที่บางทีปุ่มนะครับ มันส่งสัญญาณเข้าไปกับจอนะครับแล้ว จอมัน มันจับคำสั่งไม่ทันนะครับ คือค่ามิลลิแอมมันน้อยมันต่ำไปนะครับ เราก็ต้อง balance ว่าจอกับปุ่มเนี่ยที่ จะ ใช้ประมาณไหนแล้วให้มันสามารถที่จะ กดแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าตั้งแล้วนะครับ ถ้ามีปัญหาเป็นอีกแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ดูนะครับ มันจะเสียเวลาตรงนี้ครับ การบางบางปุ่มบางจอบางรุ่นอะไรเงี้ย มันจะแต่ถ้าเป็นรุ่นเวอร์ชันใหม่ๆนะครับเวอร์ชันสิบเอ็ด สิบสองนะครับ multi กับจอจะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าซอฟต์แวร์เขาเป็นตัวใหม่แล้ว อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันสิบเวอร์ชันเก้าอยู่ครับ มันก็ เลยยังยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าไปตั้งใหม่นะครับ นะครับ ชิปนะครับ สตาร์ทใหม่นะครับ เราก็กดค้างลองตัวนี้เลยครับ โมโหนะครับ ฟึบนะครับ มา มา กดกลับนะครับ กดไป โหมด นะครับรูปบ้านนะครับ คำสั่งเสียง นะครับ บางครั้งมันก็ อาการมันแปลกๆนะครับ เหตุนี้หรือเปล่าที่เขาขายมา <laughs> ลดเสียงนะครับ รับสายนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Pioneer นี่ปัญหาจะเยอะกว่าครับ มันจะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะครบ
แล้วอย่างบลูทูธนี่เราทำไง
อ่ะเดี๋ยว อันนั้นเดี๋ยวเราเชื่อมต่ออีกที อันนี้เราเซตค่าเป็นปุ่มก่อนอ่ะลองดูครับ
อ๋อ อือฮึ
เนี่ย น่าจะค่อนข้างจะ
อ๋อ back อันนั้น back กลับ
ใช่ครับมาหน้าหลัก อันนี้ก็ถือว่า smooth แล้วครับ อ่า โหมดนี่คือจะกลับมาหน้าหลักครับ
อือฮึ
อ่า เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ อ่า ใช้ได้ละ
เราเรากดคำสั่งเสียงนี่คือเราพูดใช้พูดเลยกดค้างเหรอไง
อ่า คำคำสั่งเสียงเราจะ ผมจะเซตให้เป็น ถ้าพี่ชอบดู YouTube อะครับ
อือฮึ
จะเล่นก็หยุด
อือฮึ
ครับ แต่ว่าถ้าจอตรงนี้คำสั่งเสียงไม่น่ารองรับ น่าจะรองรับที่เราต้องไป
อือฮึ
Google แล้วก็กด กดตรงข้างๆ Google ที่รูปไมค์ครับอันนั้นถึงมันถึงจะสั่งงานนะครับ
อือฮึ อืม
อ่า อันนี้คำสั่งเสียงเวลาเล่นเพลงมันจะหยุด หยุดให้ อันนี้รับโทรศัพท์ฟังสาย อ่า โอเคครับ อันนี้คือถือว่า balance balance ได้ดีละ ตอนนี้ ใช้งานได้ทุกปุ่มละนะครับ การแก้ไขก็จะประมาณนี้นะครับ บางทีถ้ากดปัญหากด กดไม่เจอแล้วก็ setting ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกตัวมิลลิแอมของมันเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ แล้วก็มามาตั้งใหม่นะครับ แต่หน้านี้จะใช้ใช้ใช้โหมดไม่ได้ต้องกลับมาหน้านี้ ถึงจะใช้โหมดได้ บางทีมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ ขึ้นอยู่กับแรมของจอด้วย อ่ามันถึงความไวความอะไรการตอบสนองเนี้ย เราก็ต้องต้องยึดหลัก ต้องรู้ด้วยว่าจอประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวลองดูว่า โหมดนะครับไม่มีปัญหาครับ ถ้าเป็น Pioneer จะมีปัญหาเยอะหน่อยนะครับ มันจะ ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแก้ปัญหาเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะ เซตบลูทูธครับ อ่า พี่เปิดบลูทูธเลยครับ ชึบอ่า
ต้อง Wi-Fi มันก่อนปะ
อ่า เอาอันดับแรกเอาบลูทูธบลูทูธก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อย hotspot
บลูทูธอ๋อโอเค
ใช่ครับ อ่า พี่เปิดบลูทูธเลย ครับ
บลูทูธ
อ่าบลูทูธแล้วก็
อืมเปิดอยู่ครับ
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผม search
มันจะขึ้นว่าโอเคมันจะขึ้นว่านี่ใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มันจะให้จับคู่ครับ อันนี้จะเป็นคลิปยาวหน่อยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ ให้ให้ดูให้รู้กันไปเลยนะครับ อ่า เสร็จละ เจอเป็น สิบสอง iPhone
ใช่โมแม็ก ใช่
Pro Max เนาะ โอเคครับ แล้วก็จับคู่นะครับ เดี๋ยวรอให้มัน มี มันมีส่งไปที่พี่ไหม
เดี๋ยว
มีไหมให้จับคู่
มันจะขึ้นว่าไงอ่ะ
จับคู่อะไรเงี้ย มีไหม การเชื่อมต่อมัน
มันให้ใส่รหัส
อ่า รหัสศูนย์สี่ตัวพี่
หนึ่งสองสามสี่แล้วก็จับคู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ จับคู่เลย อ่า เรียบร้อย อันนี้คือจับคู่เรียบร้อยละนะครับ
นี่เราขึ้นทีไรมันก็จะขึ้นตลอดใช่ปะ
อ่าใช่ครับ มันจะขึ้นตลอด ถ้าเราเปิดบลูทูธไว้อะไรเงี้ยครับ อ่า พี่ลองเปิดเพลง YouTube ดูครับ อ่า มาไหม ชิ แต่นี้ลำโพงไม่ต้องไปดูอีกที
อันนี้เราเปิดแล้วมัน
เปิดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ นี่เราไปไปเข้าที่จอป่ะ กดที่ที่
อ่า จริง ๆ มันจะมันต้องขึ้น
ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่มัน
นี่มันขึ้นที่ทีวีไอ้นี่อย่างเดียว
อ๋อ มีเสียงไหมของพี่ ไม่มีแล้วเนาะ ถ้าไม่มีมันจะเข้าที่นี่ละ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีมันจะมาที่นี่ละมาที่จอละแต่จอของเราแม่งไม่มีลำโพงของเราแม่งไม่มีเสียงไง
อ๋อ อือฮึ
<laughs> มันก็เลยนี่คือเรียบ
อ๋อนั่นก็คือเบอร์โทรกดแล้วก็ออกอ๋ออ๋ออือฮึ
ใช่กดที่นี่ได้เลยครับกดที่นี่ได้เลย รับสายวางสายที่นี่ได้เลย
อือฮึ
คำสั่งเสียงผมจะเป็นเซตเล่นกับหยุดให้
อย่างนี้มัน อ๋อ คือ YouTube แล้วทีนี้มันขึ้นหน้าจอนู้นป่ะ ไม่ไม่ขึ้นเหรอ YouTube
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวเราจะ ไปตั้งค่า ตรงนี้ hotspot เลยพี่เปิด hotspot เลยครับ
นะ
เข้ามาตั้งค่านะครับ Wi-Fi ครับ เชื่อมต่อ แล้วเปิดอ่าเปิดได้เลยนะครับ
สปอร์ตเปิดอยู่แล้ว
อ่าเปิดแล้วเนาะของพี่เป็น
ใช่
ยังไม่ขึ้นนะ
แล้วปิดใหม่แล้วเปิดใหม่
อ่าปิดใหม่เปิดใหม่ iPhone จะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็น Android ปุ๊บแม่งจะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลย ถ้าเป็น iPhone เราขึ้นรถเราต้องเปิด ปิดแล้วก็เปิด hotspot ใหม่มันถึงจะมาให้
ใช่ไหม
ชึบชึบชื่ออะไรเอ่ยอ่ามาละสิบสอง
ไอโฟนสอง
Pro Max ปึ๊บ ใส่รหัสเลยครับ
ต้องใส่ไหนใช่ไหม
ใช่ ต้องใส่รหัส
เกียร์เพราะ power lab
<laughs> ครับ ก็จะประมาณนี้ใช่
ตั้งง่ายๆก็ไม่ได้นะไอ้ที่
จริงๆผมไม่ได้ตั้งยากเลยผมตั้งง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องกลัวใครมานี่หรอก ครับ
โอ้โหภาษาเฮียเนี่ย
ก็ประมาณ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนภาษาอีกทีหนึ่ง อ่ะ มาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตั้งค่าเปลี่ยนภาษาอีกทีหนึ่งอันนั้นเดี๋ยว อันนี้คือเราเซตเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราประกอบอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวส่งคลิปหลักอีกทีนะครับ อันนี้ก็มันจะยาวเกินไปครับ เดี๋ยวพี่ๆรำคาญกันนะครับ ก็จะตัดไว้ประมาณนี้ครับผม อย่างอื่นก็จะไม่มีอะไรครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ ก็เป็นรถตู้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวคอมมิวนะครับ นี้ก็ เป็น มาตรฐานใหม่นะครับ นี้ใส่กระจก Revo นะครับ แล้วก็แปลงครับใส่โอ้โหสวยนะครับ แล้วก็เข้ารูปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวทักมานะผมชี้เป้าให้นะครับ พี่เขากำลังทำเป็น ตัวโมเดลอยู่ครับ ตัวนี้สวยครับเข้ารูปครับผมดูแล้วนะครับ ดีกว่าถูกกว่าด้วยครับ ถูกกว่า ไอ้กระจกเดิมตัวรถด้วยครับ กระจกเดิมคู่นึงก็หกพันละ แล้วก็ดำๆไม่สวย อันนี้แบบมีไฟเลี้ยวด้วยเป็นของ Revo เลยครับ สวยครับเข้ารูปนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ แล้วก็ แจ่มครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะได้เดินระบบ กระจกปรับเลนไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้นะครับ ตัวนี้แต่ว่าเขาจะมีปรับเลนอยู่แล้ว เราก็จะเดินเป็นพับกลางไฟฟ้าเป็นไฟเลี้ยวอะไรเงี้ย เดินให้ได้ครับ ก็อาจจะมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนนะ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจอมันไม่มีขามาครับ ก็เลยบอกพี่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไป เดี๋ยวพี่ก็ไปทำขาขึ้นมาแล้วก็ติดใหม่นะครับ เพราะว่าถ้ามีขามามันจะเข้ารูปเข้าทรงนะครับ ขามันไปแล้วมันมา ผมโบก็เลยยังไม่ปิดให้ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เพิ่มเสียงนะครับ อันนี้ลำโพงยังไม่มีเสียงออกนะครับ แต่ว่าเป็นปลั๊กตรงรุ่นเราใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลดเสียงก็ใช้งานปกตินะครับ ในส่วนของวิทยุนะครับ ก็เลื่อนเพลงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เลื่อนไปเลื่อนกลับนะครับ อ่านะครับ บางทีปุ่มมันต้องกดย้ำๆหน่อยครับ อ่า ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าลื่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คำสั่งเสียงนี้คือจะถ้าเป็นพวก YouTube ก็เล่นกับหยุดให้นะครับ โทรออกรับสายก็จะเด้งเลยนะครับ หน้านี้นะครับ รับสายถ้าไม่มีเสียงเข้าก็จะเป็นปิดเสียงให้ครับ แล้วแต่ option ของจอแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ โหมดก็จะกลับหน้าหลักแบบนี้นะครับ ไฟหรี่ก็จะขึ้นครบนะครับ ไฟหรี่ก็จะเป็นสี ตัวนี้ครับ สีออกแดงๆส้มๆนะครับ นี้ไฟหรี่เขา โมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีนี้ครับ ก็เข้ากับไมค์รถพอดีนะครับ ก็เสร็จสรรพครับ พร้อมใช้งานนะครับผม ก็สนใจไงลองทักมานะครับ PT Shop Chonburi ครับศูนย์แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์สามแปดครับ มีของมาก็รับเดินให้นะครับ ก็ลองทักเข้ามาครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับก็จบไปได้ด้วยอย่างดีครับผม